สวัสดีครับผมมาพบกับอีกอาชีพหนึ่งนะครับขายพลาสติกคือกันครับผมครับผมนี่พ่อเพิ่นมาจากบุรีรัมย์นะครับนี่เป็นสินค้าเพิ่นนะครับเบิ่งเบิ่งนะครับต้นตำรับเลยนะครับนี่
งูเห่าแล้วด้วย
งูเห่าเพิ่นว่านะครับเบิ่งนะครับเพิ่นจะลองสินค้าให้เบิ่งครับเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเพิ่นสิลองสินค้าเพิ่นให้เบิ่งนะครับนี่สินค้าเพิ่นนะครับ นี่
ทดสอบได้
เหนียวว่าเหนียวนะครับนี่ครับ
แก่ครับ
ขออีกจักบาทนะพ่อ
เหยียบได้ครับ
นี่ นี่นะครับผม
เด็กโซ่ครับ
นี่ โอ้คุณภาพดีใส่ละพ่อ มาส้มเบิ่งเนี่ย
บ่มีปัญหาครับ
นี่นะครับบ่มีปัญหานะครับผม สินค้านี่ครับถังตางูเบิ่งนะครับนี่รถเพิ่นนะครับผ่านไปผ่านมานะครับแถวบ้านอำเภอกุดบากครับเพิ่นอยู่ช่วงนี้ อำเภอภูพานนะครับไปผ่านไปผ่านมานะครับแวะซื้อแวะหาน้ำเพิ่นได้นะครับเด้อ นี่ครับผม เจ้าของนะครับรถเพิ่นนะครับ ครบชุดเลยนะครับนี่ มีทุกอย่างคือกันครับผมเลยครับคุถังกระมังนะครับผม พลาสติกทุกอย่างนะครับเตรียมรถนะครับขั้นเดียวซาเล้งนะครับผมบ่ได้ใส่เปียงคือผมครับพื้นที่ <laughs> ครับเบิ่งพื้นที่เพิ่นนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมไปจากบุรีรัมย์นะพ่อนะครับ นี่ครับนี่แหละครับผมอาชีพนะครับทุกคนนะครับสู่กันไปเนาะพ่อเนาะเป็นจังไดรายได้พ่อ
พอได้คน
พอได้ปนนะครับผม ปนเขียนบ่หรือปนน้ำ
แล้วแต่มือ
แล้วแต่มือคือกันเนาะครับเนาะ
แล้วแต่มือ
แล้วแต่มือคือกันนะครับผม ฝากไว้นะครับผมนี่เป็นอีกอาชีพทางเลือกหนึ่งเลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับออกแต่ละชิ้นเงินก็มีกำไรนะครับถือว่าอยู่ได้แล้วเนาะพ่อเนาะ อยู่ได้นะครับผมเพราะว่าต้นทุนน้ำมันเพิ่นกับบ่หลายนะครับ ต้นทุนน้ำมันเพิ่นบ่หลายแล้วก็ค่าสถานที่เพิ่นบ่มีนะครับคือผมนะครับ นี่คือต้นทุนเพิ่นก็ประหยัดนะครับเข้าถึงลูกค้าได้นะครับผมว่านี่ ตอกซอกซอยเขาได้หมดนะครับส่วนของผมนะครับบ่มีศาลาก็บ่ได้ลงครับผมก็บ่อยากกางเต็นท์เมียนะครับตัวของพ่อเพิ่นนะเขาได้ทุกอย่างนะครับผมไปครับผมขอบคุณมากๆนะครับฝากพ่อเพิ่นไว้นำนะครับเด้อผ่านไปผ่านมาอุดหนุนได้ครับผม